สวัสดีนักเรียนชั้นป .1 ทุกคนนะคะ ครูขอแนะนำตัวก่อน ครูชื่อครูจันจิราประดิษฐ์ธรรมค่ะ ครูชื่อเล่นว่าครูอ้อมนะคะ ครูสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ของนักเรียนชั้นป .1 ค่ะสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์นี้ 1 สัปดาห์ เราจะเจอกัน 2 ครั้งนะคะนักเรียน นักเรียนที่เข้ามาแล้วให้นักเรียนเตรียมใบงาน ดินสอ ยางลบ แล้วก็สีมาให้พร้อมเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดโลกวิทยาศาสตร์กับครูอ้อมกันเลยค่ะ แป๊บหนึ่งนะ โอเค เด็กๆเห็นไหมคะว่านักเรียนกลุ่มนี้เขาทำอะไรเอ่ย นักเรียนกลุ่มนี้ค่ะเขาได้ทำการทดลองวิทยาศาสตร์ถ้าโรงเรียนเปิดแล้วเราได้เจอกันเดี๋ยวครูอ้อมจะพานักเรียนไปทดลองวิทยาศาสตร์กันนะคะแต่ตอนนี้นักเรียนต้องเตรียมตัวในการเป็นนักวิทยาศาสตร์ก่อนเลยสิ่งแรกที่นักวิทยาศาสตร์ต้องมีเลยนั่นก็คือ ทักษะการสังเกตค่ะ วันนี้ครูอ้อมจะมาสอนนักเรียนเรื่องทักษะการสังเกต สำหรับทักษะการสังเกตก็คือการใช้อวัยวะทั้ง 5 ของเราเนี่ยค่ะในการบอกลักษณะต่างๆรอบๆตัวเรานี่นะคะ เรามาดูกันว่าอวัยวะทั้ง 5 ที่เกี่ยวข้องกับทักษะการสังเกตมีอะไรกันบ้างนะคะ อวัยวะอย่างที่ 1 ค่ะนักเรียนนั่นก็คือ ตาค่ะตาเราก็จะใช้มองดูสิ่งต่างๆรอบๆตัวเรานะคะเช่น วันนี้ครูอ้อมสังเกตนักเรียนใส่เสื้อสีชมพูใส่เสื้อสีแดงใส่เสื้อสีน้ำเงินครูจะใช้ตาในการสังเกตนะคะ ต่อไปค่ะหู เราจะใช้หูในการฟังเสียงเช่น วันนี้นักเรียนฟังคุณครูที่คุณครูสอนวิชาวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ นักเรียนก็ใช้หูฟังใช่ไหมลูกโอเค ต่อไปค่ะจมูกค่ะเราจะใช้จมูกในการดมกลิ่น สมมุติคุณแม่ทำกับข้าวเด็กๆก็ได้กลิ่นกับข้าวคุณแม่ใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะคือการใช้จมูกในการดมกลิ่นนั่นเองต่อไปค่ะ มือ เราจะใช้มือในการสัมผัส ใช่ไหมคะ เช่น นักเรียนไปจับขนสุนัข ไปจับขนแมว หรือนักเรียนใช้มือสัมผัสแก้วกาแฟ นักเรียนจะมีความรู้สึกร้อนใช่ไหมลูก จับขนสัตว์ นักเรียนก็จะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ขนสัตว์เนี้ยนิ่มจังเลย เราก็ใช้มือในการสัมผัสนะคะ ต่อไปค่ะ เราใช้ปากกับลิ้นในการชิมรสค่ะนักเรียน นักเรียนบางคนชอบทานช็อกโกแลต นักเรียนก็ใช้ลิ้นของเรานี่แหละค่ะในการชิมรส ว่ารสของช็อกโกแลตเป็นยังไง อาจจะรู้สึกหวานมีขมนิดๆโอเคค่ะ อันนี้ก็คืออวัยวะที่เกี่ยวข้องกับทักษะการสังเกต ซึ่งเป็นขั้นตอนแรกที่นักวิทยาศาสตร์ของเราต้องมีนะคะนักเรียน โอเค นักเรียนมาดูภาพมีเด็กอยู่5คน เขาเดินไปที่สนาม แล้วเขาก็ได้เจอแมว1ตัว แต่ว่าเด็ก5คนนี้ค่ะ ใช้ทักษะในการสังเกตที่ไม่เหมือนกันเลยนะคะ เรามาดูซิว่าเด็กนักเรียน แต่ละคนเขาสังเกตเห็นแมวเป็นยังไงกันบ้าง เด็กนักเรียนคนที่1ค่ะ เขาใช้ตาในการมองหัวของแมว แล้วเขาบอกว่า เอ้ย หัวของแมวเนี่ยกลมจังเลย เด็กชายคนที่2เขาใช้มือในการสัมผัสขนแมว พอเขาสัมผัสปุ๊บ เขารู้สึกว่าขนแมวเนี่ยนิ่มจังเลย เด็กชายคนที่3เขาใช้ตาในการมองดูหางของแมว ปรากฏว่า หางของแมวตัวนี้ยาวจังเลยค่ะ เด็กหญิงคนต่อไป เขาใช้หู ในการฟังเสียงของแมว แล้วเขาบอกว่าแมวตัวนี้ ร้องเมี้ยวเมี้ยวถูกไหมคะ เขาใช้หูในการฟังค่ะ ต่อไป เด็กหญิงคนสุดท้าย เขา สังเกตแมวโดยการใช้จมูกในการดมกลิ่นนะคะ แล้วเขาก็บอกว่า แมวตัวเนี้ยไม่มีกลิ่นเลย โอเค เด็กๆทั้ง5คนใช้ทักษะในการสังเกตแมว1ตัวถูกไหมคะ คราวนี้ ครูอ้อมให้เด็กๆลองสังเกตสุนัขตัวนี้ดูสิคะ โดยใช้ตา หู จมูก และมือในการสังเกตนะคะ ตัวอย่างครูอ้อมสังเกตให้ดูนะครูอ้อมใช้ตาในการมองสุนัขตัวนี้ ปรากฏว่าครูอ้อมเห็นสุนัขตัวนี้เป็นสีน้ำตาลค่ะ ต่อไปนะคะ ครูอ้อมใช้หูในการสังเกตสุนัขตัวนี้ ปรากฏว่าสุนัขตัวนี้มันร้องห้องห้องค่ะ ต่อไปค่ะ ใช้จมูกในการดมกลิ่นสุนัขตัวนี้ ปรากฏว่าสุนัขตัวนี้มีกลิ่นหอม อาจจะเพิ่งอาบน้ำก็ได้นะคะนักเรียน ต่อไปค่ะ คุณครูใช้มือในการสัมผัสขนของสุนัขตัวนี้ ปรากฏว่าครูอ้อมรู้สึกว่าขนของสุนัขตัวนี้นิ่มจังเลยค่ะ อันนี้นะคะ นั่นก็คือเราใช้ทักษะในการสังเกตโดยใช้ตา หู จมูก และมือในการสังเกตสุนัขตัวนี้ค่ะ ต่อไป เราลองมาสังเกตมะนาวกันบ้างนะคะนักเรียน คุณครูให้มะนาว1ผล แล้วอีกอย่างหนึ่งครูอ้อมผ่ามะนาวออกนะคะ โดยที่ให้นักเรียน5คนนี้แหละค่ะ สังเกตมะนาวที่คุณครูให้เป็นตัวอย่างนะคะ เด็กหญิงคนที่หนึ่งโบสีชมพูนี่เห็นไหมคะ เขาใช้ตาในการสังเกตมะนาว ปรากฏว่า เขาเห็นมะนาวเป็นสีเขียว เด็กชายอีกคนนึงค่ะ เขาใช้มือในการสัมผัสมะนาว ปรากฏว่า เขารู้สึกว่ามะนาวผลนี้มีผิวเรียบจังเลยค่ะ เด็กหญิงคนต่อไป เขาใช้จมูกในการดมกลิ่นมะนาว ปรากฏว่า เขารู้สึกว่ามะนาวมันมีกลิ่นนะคะ เด็กหญิงคนที่สี่ค่ะ เขาใช้ปากหรือลิ้นในการชิมรสของมะนาว เขารู้สึกว่ามะนาวมีรสเปรี้ยวค่ะ เด็กชายคนสุดท้าย เขาใช้มะนาว ทุบลงบนโต๊ะ ปรากฏว่ามีเสียงดังเป๊าะเลย เขาใช้หูในการฟังเสียง โอเคค่ะ ตอนนี้เด็กๆมีสี มีดินสออยู่ในมือใช่ไหมคะ คุณครูให้นักเรียนลองจับสีของตัวเอง แล้วใช้ตาในการมองสีของตัวเอง เด็กๆมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ เดี๋ยวเรามาเฉลยกันดีกว่าว่านักเรียนกลุ่มนี้ เขารู้สึกยังไงเมื่อจับ สี และใช้ตาในการมองสีนะคะ นักเรียน4คนนี้ค่ะ เขาใช้มือในการจับสี ปรากฏว่าเขารู้สึกว่าสีแท่งนี้มันแข็งจังเลยค่ะ และเด็กชาย2คน เด็กหญิง1คน เขาใช้ตาในการสังเกตความสั้นความยาวของสี ปรากฏว่า เขาบอกว่านะคะ เด็กชายสองคน สีเนี่ยมีความสั้นมีความยาวเด็กหญิงก็บอกว่าสีมีความสั้นมีความยาวเช่นเดียวกันค่ะอันนี้ก็คือเป็นผลที่ใช้ในการมือสัมผัสและใช้ตาในการมองสีนั่นเองนะคะ คราวนี้ให้นักเรียนหยิบใบงานมาเลยค่ะ ใบงานจะเป็นใบงานนี้นะคะเขาจะให้ภาพมาแล้วให้นักเรียนนับจำนวน ของวงกลมสี่เหลี่ยมและสามเหลี่ยมในภาพที่เขาให้มานะคะบางคนบอกว่าวงกลมเป็นแบบไหนสี่เหลี่ยมเป็นแบบไหนและสามเหลี่ยมเป็นแบบไหนวงกลมมันจะไม่มีมุมค่ะนักเรียนแต่ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมมันจะมีสี่มุมนะเราลองมานับกันเลยว่ามันมีสี่มุมจริงไหม1 2 3 4โอเคค่ะมีสี่มุมเราจึงเรียกว่าสี่เหลี่ยมนะคะ ต่อไปค่ะอันนี้เขาจะเรียกว่าสามเหลี่ยมเพราะมันมีสามมุมนั่นก็คือมุมที่1มุมที่2และมุมที่3ค่ะนักเรียน นักเรียนสังเกตภาพนี้นะคะ ครูทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อน วงกลมมีกี่รูปนะดูซิ วงกลมมี2รูปจำนวนของนักเรียนที่นับได้กับจำนวนของคุณครูเท่ากันไหมคะนักเรียนลองสังเกตดูนะ สี่เหลี่ยมค่ะสี่เหลี่ยมมีกี่รูปนะมี3เท่าคุณครูไหมลองนับดู1 2และ3ค่ะ ต่อไปสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมมีกี่รูปนักเรียนลองนับดูค่ะสามเหลี่ยมรูปที่1สามเหลี่ยมรูปที่2เห็นไหมคะสามเหลี่ยมมี2รูปนักเรียนก็นำตัวเลขที่นักเรียนนับจำนวนได้ เอามาเขียนลงไปเลยนะคะแล้วให้นักเรียนระบายสีให้สวยงามสีที่นักเรียนระบายสี่เหลี่ยมนักเรียนก็ระบาย1สี วงกลมนักเรียนก็ระบาย1สีและสามเหลี่ยมนักเรียนก็ระบายอีก1สีซึ่งให้สีของมันเนี่ยค่ะแตกต่างกันนะคะเราจะสามารถแยกได้ค่ะ โอเคค่ะส่วนที่เหลือให้นักเรียนทำต่อเป็นการบ้านนะคะ ได้แล้ว เดี๋ยวให้นักเรียนทำต่อเป็นการบ้านเลย เดี๋ยววันนี้เรามาสรุปความรู้ที่ได้กันนะคะ เราได้เรียนรู้แล้วว่าทักษะการสังเกตต้องมีอวัยวะที่เกี่ยวข้องอยู่5อวัยวะนะคะนักเรียนนั่นก็คือเราใช้ตาในการมองดู ใช้หูในการฟังเสียง ใช้จมูกในการดมกลิ่น ใช้ปากและลิ้นในการชิมรสและใช้มือในการสัมผัส นักวิทยาศาสตร์ต้องมีทักษะแรก นั่นก็คือทักษะการสังเกตค่ะนักเรียนสำหรับคุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คาบหน้า สวัสดีค่ะ